สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ช่องทีธงธร ชาแนลครับ วันนี้เรามาพบกันนะครับ เช่นเดิมนะครับ วันที่ 24 ครับ วันพฤหัสบดีที่ 24 เดือนกรกฎาคม 2568 ก็เราก็อยู่ในบรรยากาศของการผ่อนคลายนะครับ การผ่อนคลายของพวกเราเนี่ยนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ก็ได้ยาวิเศษ ถือว่าเป็นยาวิเศษ เป็นของขวัญจากฟ้าประทานมาก็แล้วกันนะครับ ที่ส่งให้น้องเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ตัวเล็กๆ คนหนึ่งนะครับ น้องต้นข้าว สุปรียา มาเป็นของขวัญที่ทำให้คนสูงวัยนะครับ หลายๆ ท่านนะครับ เราท่านๆ นี่แหละนะ ทุกเพศทุกวัยด้วยนะครับ ไม่ใช่เฉพาะสูงวัยนะ ก็มีความสุขนะครับ ได้มี โดยเฉพาะคนสูงวัยเนี่ย ได้มันมีตัวจุดประกายอะนะ เป็นแม่เหล็กนะ ทำให้เราได้ย้อนรำลึกนะครับ ถึงความหลัง ความหลังเก่าๆ ในสมัยเมื่อเป็นวัยรุ่น เป็นวัยเด็กวัยรุ่นนะ ซึ่งในยุคนั้นนะครับ ยุคเมื่อ 40-50 ปีที่แล้วนะ ก็เป็นยุคที่ลูกทุ่งเฟื่องฟูมากนะครับ เฟื่องฟูมาก วงการใน เรียกว่าสถานีวิทยุในสมัยก่อนนะครับ เครื่องความบันเทิงของคนชนบท ของคนบ้านนอกบ้านนานะ คนพื้นท้องถิ่นนะ คนไทยเนี่ย ก็จะได้รับความสุขความบันเทิงนะครับ มาในสายเดียวเลยนะครับ เป็นวันเวย์นะ จากสถานีวิทยุ จากนักจัดรายการนะ นักจัดรายการวิทยุ สถานีวิทยุ อสมท วิทยุแห่งประเทศไทยนะ วิทยุกองทัพนะ กองทัพบกนะ กองทัพเรืออย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีนักจัดรายการที่จัดรายการเพลงลูกทุ่งสมัยนั้นนะครับ ที่คนติดงอมแงมเลยนะครับ รายการวิทยุ ไม่ว่าจะละครวิทยุ ไม่ว่ารายการเพลง แม้แต่การเล่านิทานในสมัยก่อนต้องผ่านสถานีวิทยุ แล้วก็เครื่องรับนะครับ เครื่องรับที่เราใช้กันก็คือวิทยุทรานซิสเตอร์นะ ยี่ห้อที่เราจำได้ เดี๋ยวนี้หายไปแล้วนะครับ ยี่ห้อธานินทร์ โอ้ ดังมาก <laughs> ในสมัยก่อน เสียงลั่นทุ่งเลยครับนะ แต่ละมุมบ้าน แต่ละบ้าน แต่ละหลังเนี่ยนะครับ ก็จะมีนะ เครื่องวิทยุเครื่องเล็กๆ เครื่องหนึ่งนะครับนะ ก็ไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับ เราก็จะสะพายแล้วก็หิ้ววิทยุทรานซิสเตอร์ไปด้วย นะก็เปิดฟังเพลงลูกทุ่ง นะนักร้องลูกทุ่งเป็นขวัญใจเราก็ตั้งแต่โน่นแหละครับสมัยสุรพลสมบัติเจริญไวยพจน์เพชรสุพรรณ แล้วก็ไพวันลูกเพชรนะลุงเพชรแหลมสิงห์อย่างเงี้ยนะครับนะดาวบ้านดอน แล้วก็ยาวมาถึงศิลปินผู้หญิงนะครับได้หลายคนอย่างเช่น แม่ผ่องศรีวรนุชนะครับแล้วก็ยาวมาถึง คุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับราชินีลูกทุ่ง คุณทัศลียามาลศรีนะครับสุนารีราชสีมา แล้วก็นี่แหละครับลูกทุ่งแท้ๆนะหมายถึงลูกทุ่งแท้ๆนะลูกทุ่งจ๋านะลูกทุ่งภาคกลางนะพูดง่ายๆนะ ถ้าลูกทุ่งภาคอีสานเนี่ยนะครับลูกทุ่งหมอลำเนี่ยมันเยอะนะครับลูกทุ่งภาคอีสานเนี่ยอย่างเช่นจินตลานะสิริพร สิริพรก็โอเคนะครับนักร้องลูกทุ่ง แล้วก็ หลายคนนะครับแดงจิตรกรอย่างเงี้ยนะครับก็ แมนมณีวัน สายหลังๆมาก็มีนักร้องผู้ชายนะครับก็มีสายันสัญญายอดรักสลักใจอย่างเงี้ย นะเพื่อให้พวกเราได้ย้อนถึงแต่มันหายไปนานครับนะลูกทุ่งนี่หายวับไปเลยตั้งแต่ หลังจากที่จบรุ่นสุดท้ายผมจำได้นะครับลูกทุ่งจริงๆนะครับก็จะเป็น สัญญาเลยนะ ที่ร้องเพลง รองเท้าหน้าห้อง <laughs> ผมจำไม่ได้สายันนิรันดร <laughs> นั่นแหละ แล้วก็ห่างหายไปเลยครับหายไปเลยนักร้องผู้ชายนะนักร้องผู้หญิงเนี่ยก็จบรุ่น ของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับก็เงียบไปเลย นะสรินทาหรืออะไรนี่ก็ไม่นะเท่าไหร่ นะครับจนกระทั่งนี่แหละนะครับเนี่ยในปีเนี้ยนะครับในปี2568เนี่ย นะฟ้าประทานนะส่งนักร้องขวัญใจคนชรานะคนวัยสูงวัยอย่างพวกเรานี่มานะน้องต้นข้าวสุปรียาเนี่ยก็มาทำให้พวกเรายิ้มน้อยยิ้มใหญ่มีความสุขนะครับเนี่ยสังเกตดูในคลิปเนี่ยผมไปดูนะคลิปแต่ละท่านเนี่ย ทำไมผมกล้ายืนยันว่าเป็นฟ้าประทานฟ้าส่ง ของขวัญมาให้คนสูงอายุอย่างพวกเราได้มีความสุข เพราะว่าในเม้นแต่ละเม้นนะ ที่เม้นมาแต่ละคนนะแต่ละท่านเนี่ย โอ้โหมีแต่วัยรุ่น60ขึ้นนะ <laughs> 60ขึ้น <laughs> มีอยู่ท่านหนึ่งอายุ84ปีนะ84ปีท่านบอกว่าโอ้โหโรคสารพัดเลย นะครับก็ไปไหนไม่ได้บางคนท่านหนึ่ง60กว่า70กว่านี่เยอะเลย นะมีโรคประจำตัวโรคสารพัดนะเป็น ประมาณอะไรนะ กระดูกทับเส้นประสาทไปไหนไม่ได้อยู่บ้านคนเดียวเหงามากในสมัยก่อนนะคิดอยากจะฆ่าตัวตายนั่นแหละนะครับหมายความว่าอยากจะจากไม่อยากอยู่แล้ว นะแต่ทุกวันนี้นะครับมีความสุขมีความหวังอยากจะมีอายุยืนยืนยาวๆนะ <laughs> อยากจะมีอายุมากๆอยู่ฟังนะครับอยู่ฟังผลงานนะครับน้อง นะลูกสาวตัวเล็กเราศิลปินเทพธิดาลูกทุ่ง นะของเรานะครับน้องต้นข้าวสุปรียาโอ้โหสุดยอดมากผมเห็นเม้นแต่ละเม้นแล้วเนี่ยไม่ใช่ธรรมดา แล้วก็ต้องพูดถึงอีกท่านหนึ่งนะครับที่อยู่สหรัฐอเมริกานะคุณที่ดูในชื่อที่ username ที่ใช้มานะชื่อโมโม่หรือประมาณเนี้ยนะครับก็น่าจะชื่อโมโมนะครับนะ ใช้ user โมโมนั่นแหละเม้นมานะครับเป็น ท่านบอกแล้วนะครับว่าเป็น คน ลาวนะครับเป็นคนลาวนะครับที่อพยพไปอยู่อเมริกา นะแล้วก็มีสามีมีครอบครัวที่อเมริกา นะที่อยากจะให้ทุนการศึกษาน้องนะครับนะท่านเม้นตอบมาแล้วว่าไม่เป็นไร นะปีหน้านี่ท่านจะกลับมาอยู่แล้วนะครับ นะท่านจะมาอยู่ที่ประเทศไทยนะครับถ้าจะอยู่กลับมาอยู่ในประเทศไทย นะปีหน้าปี26นะครับปี26นี่ก็เหลือไม่กี่ปีไม่กี่เดือนนะครับท่านก็จะมาละ นะก็จะมานะครับอยากจะมาพบอยากจะมาเห็น อยากจะมาพูดคุยกับนะอยากจะมาพบตัวเป็นๆอ่ะน้องต้นข้าวสุปรียาด้วย เพราะว่าไม่สะดวกเรื่องอื่นนะครับก็แจ้งให้ทราบ นะส่วนผู้สูงวัยอย่างพวกเราในประเทศไทยเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยครับ พอได้ยินเห็นนะการเคลื่อนไหวของน้องต้นข้าว ไอ้งดออกงานเนี่ยช่วง 3-4 วันเนี่ยมีช่วงหนึ่ง โอ้โหเหงาเลยนะครับแต่ว่าก็ยังโชคดีที่มีคลิปเก่าๆให้ดูนะบางคนบอกว่าตื่นมาเนี่ยต้องเปิดเลยจับโทรศัพท์เข้ามาแล้ว <laughs> จับโทรศัพท์แล้วก็ต้องเปิดนะ YouTube นะค้นหานะครับอยากจะฟังเสียงน้องต้นข้าว ทุกคนมีเสียง มีมติคล้ายๆมติอะไรครับว่ามีพูดเป็นเสียงเดียวกันนะ ว่าน้องต้นข้าวเนี่ยนะครับเป็นนักร้องนะครับที่มีพรสวรรค์ น้ำเสียงของน้องเป็นเอกลักษณ์ นะมีท่านหนึ่งบอกว่าที่ผมพูดมาได้ถูกหมดผิดอยู่เรื่องเดียว นะที่บอกว่าน้องต้นข้าวเหมือนคนนั้นคนนี้นะครับก็ต้องยอมรับแล้วครับว่าผิดจริงๆน้องต้นข้าวนี่มีเอกลักษณ์นะมีเอกลักษณ์ในเสียงร้องและโอ้โหน้ำเสียงนะมีลีลานะ มันเป็นคลื่นมันเป็นคลื่นลมที่พัดเบาๆถ้าเราไปนั่งอยู่ใน แหล่งน้ำที่ขนาดกว้างๆหน่อยลำห้วยหรือทะเลนะ มันจะเป็นเหมือนกับคลื่นนะลมแล้วก็พัดนะมีคลื่นเล็กๆนะครับไม่ใช่กระโชกโคกฮากนะเป็นคลื่นเบาๆนะทำให้อารมณ์เราวาบผิวไปด้วย <laughs> มีความสุข นะเป็นคนมีเอกลักษณ์นะเวลาเราฟังนะครับพูดเสียงเดียวกันเลย เขาบอกว่าต้นข้าวที่มีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งถ้าไปร้องเพลงใครน้องเข้าถึงอารมณ์เพลงคนนั้นเลย ไม่ว่าเป็นเพลงของผู้หญิงหรือเพลงของผู้ชาย น้องร้องได้หมดเลย เนี่ยมันเป็นมติเอกฉันท์ใน FC ที่ปรากฏที่พวกเราที่เม้นเข้ามา แล้วมองไม่ขัดกันเลย นะที่สำคัญนะครับลูกเล่นหรือสิ่งที่น้องมีสิ่งที่เด่นที่สุดอีกอย่างหนึ่งนะของน้องต้นข้าวคืออะไรรู้ไหม นะที่พวกเรานะมีมองเหมือนกันเลยก็คือการอักขระ นักร้องลูกทุ่งนะครับถ้าฟัง commentator อย่างคุณครูสลาเนี่ย นะท่านจะเม้นจะคอมเมนต์เรื่องนี้เป็นพิเศษการอักขระการออกอักขระรอเรือลอลิง นะ เนี่ยสระเอือสระเอียเนี่ยนะชัดเจนชอชิงชอช้างคือมันอักขระของน้องนี่ชัดเจนมาก ตัวควบกล้ำเนี่ยเสียงควบกล้ำเนี่ย น้องต้นข้าวเนี่ยออกได้แบบธรรมชาตินะไม่เกินไปนะไม่เกินไปเลย นะอย่างเช่นคำว่านะเครืออย่างเงี้ยนะครับคือหมายความว่าตัวควบกล้ำเนี่ยชัดเจนมาก ตัวรอเรือตัวลอลิงเนี่ยชัดเจนมาก นะได้เป็นเอกลักษณ์นะนักร้องลูกทุ่งเนี่ยมันจะเด่นตรงนี้แหละนะครับน้องต้นข้าวนี่มีครบตรงนี้ และที่สำคัญน้องร้องเนี่ยนะครับมีพลัง นะโดยไม่ต้องโอ้โหไม่ต้องตะเบง แต่น้องนี่ร้องสบายสบายนะแต่ว่าน้ำเสียงมันออกมาเต็ม นะมันเข้าถึงอารมณ์เพลง นะเข้าถึงตัวโน้ต นะเนื้อร้องทำนองเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย นะที่ผมบอกว่ามันเป็นคลื่นทะเลเล็กๆที่มีลมพัด <laughs> มันเป็นความสุขของคนแก่ครับคน <laughs> พูดคำว่าแก่มันเจ็บนะ <laughs> พูดคำว่าแก่เนี่ยพูดเบาๆก็เจ็บ <laughs> เอาเป็นว่าสูงวัยกันแล้วกันนะครับมีความสุขมากๆนะครับนะสำหรับคุณตาที่อายุ84เนี่ย สุดยอดมาก ที่ท่านบรรยายออกมาเนี่ยสุดยอดมากแล้วก็ท่านที่มีบอกว่าเป็นสารพัดโรคแล้วก็มีอีกท่านหนึ่งที่มี กระดูกทับเส้นประสาทเนี่ย นะพอได้ฟังน้องเพลงน้องเนี่ยอยากจะมีอายุยืนยาว อยากจะมีอายุเป็นร้อยๆปีเพื่ออยากจะดูผลงานน้อง ให้กำลังใจ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ พวกเราถือว่าโชคดีครับได้ ฟ้าประทานเทพธิดาน้อยลูกทุ่งมาให้พวกเราได้มีความสุขกัน แต่ผมเห็นคลิปหนึ่งไม่สบายใจ นะคลิปที่พูดถึงเรื่องค่าตัวของน้องนะ นั่นแหละพูดถึงค่าตัวของน้องเนี่ยผมว่าเรื่องนี้นะครับมันจะทำให้ นะมันไม่อยากให้พูดถึงเนี่ยแต่คลิปนั้นก็พูดถึงว่าอะไรนะค่าตัวของน้องเป็นแสนสองแสนเนี่ย มันจะยังไงก็ตามนะครับก็ขอให้เป็นไปตามธรรมชาติ นะตอนตรงนี้ที่ผมห่วงมากผมบอกว่าที่ผมห่วงก็อยากพวกเราเนี่ยอย่าได้ทำลายน้อง นะโดยนำเรื่องราวต่างๆเรื่องอะไรที่มันไม่สร้างสรรค์เนี่ยนะครับไม่ควรจะเอามาประมาณนี้ นะเรื่องค่าตัวเรื่องรับงานนะครับมันก็มีคณะนะคุณครูก็ให้ที่เป็นที่ปรึกษาอย่างดีนะครับโรงเรียนก็ให้โอกาส นะผู้อำนวยการเนี่ยก็ส่งเสริม ส่วนรายได้ของน้องนะครับนะคุณครูดิวแล้วก็คุณย่าได้พิจารณาว่าอันไหนที่มันเป็นยังไง ที่พูดลือกันไปกันไปเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องนั่นนะครับเรื่องภาษี นะเรื่องรายได้เดี๋ยวมันจะมีนั่นมีนี่นะครับมันจะมีปัญหานะครับแต่เชื่อว่าคุณครูนิวนะครับคงจะ นะได้ดูแลส่วนนี้อยู่นะครับ ก็ไม่สบายใจเรื่องนี้เห็นคลิปหนึ่งไม่รู้ช่องไหนไม่รู้นะจำไม่ได้นั่นแหละนะครับที่บอกว่าลงคลิปไปว่าค่าตัวน้องเป็น200,000นะ มันเกินไปนะครับมันคือไม่จำเป็นต้องพูดถึงนะครับอันนี้ก็เป็นมุมมองของผมนะ ด้วยความเป็นห่วงนะครับเราไม่อยากให้ เส้นทางชีวิตของน้องนะมันสะดุด เราดีใจกับการทำงานของน้องดีกว่าในโรงเรียนน้องทำหน้าที่เป็นบุคลากรของโรงเรียน เนี่ยได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการก็ให้บทบาทนะครับเป็นนักร้องนำ โอ้โหเนี่ยจะมีการแข่งขันคิงคัพปีรุ่นครั้งที่51เนี่ยนะครับก็โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์หรือจังหวัดกาญจนาเนี่ย จังหวัดกาญจนบุรีได้เป็นเจ้าภาพหรือไงเนี่ย น้องต้นข้าวก็จะได้เป็นนักร้องอย่างเงี้ยนะในพิธีเปิดในพิธีปิดอย่างเงี้ย นะพวกเรานะครับให้การสนับสนุน นะเชียร์น้องนะครับในกิจกรรมของน้องดีกว่า นะการเรียนของน้องเราก็ให้นะครับให้การสนับสนุนกันส่งเสริมกันให้กำลังใจกันนะครับทั้งนี้ FC นะพวกเราอย่าได้ไปทำอะไรให้มัน นะชีวิตเส้นทางของศิลปินและเส้นทางอนาคตนะการเรียนหนังสือของน้องนะครับได้สะดุด นะพวกเรามาทำให้ นะดาวดวงนี้นะครับให้เจิดจรัสนะทั้งในชีวิต นะในชีวิตที่ เป็นชีวิตของธรรมดาก็คือการเรียนเพื่อหาความรู้เพื่อทำให้อะไรที่มั่นคง นะแล้วก็ส่วนชีวิตของดาวจรัสแสงในเส้นทางของ การร้องเพลงเนี่ยก็พวกเราก็ให้การสนับสนุนไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะครับ ฝากไว้นะครับหวังว่าพวกเราทุกคนนะครับคงมีความสุขนะครับกับสิ่งที่น้องต้นข้าวให้พวกเรามา พวกเราก็ตักตวงเอานะครับให้กำลังใจสำหรับสูงวัยอย่างพวกเราทุกคนนะครับตักตวงความสุขที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ให้ได้ นะเราจะทำลายความสุขของเราเองก็แล้วกัน นะฝากไว้ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับฝากไว้แค่นี้ขอบคุณทุกท่านที่จะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นะครับขอบคุณทุกคนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ